ขอกล่าวเป็นคำกรเป็นทำนองสารพัน ประวัติแสงพานั้นเพื่อสร้างเสริมเพิ่มปัญญา แสงพาตำบลเกลา เป็นหมู่บ้านเก่าแต่เดิม นายพานซื้อเสียงผาได้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน
แสงภา ชุมชนเล็กๆ ที่ซ่อนเร้นอย่างเงียบๆ ในดินแดนกลางหุบเขาของอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน
คันตามประวัติก็ โอ้หลายแล้วสี่ห้าร้อยปีผ่านมาแล้วมั้งก็คือตามประวัติว่าว่า อพยพมาจากทางหลวงพระบางในสมัยนั้นหลวงพระบางชื่อไอ้เสียงผา กับหมู่กับพวกของเรา เป็นไอ้เสียงบวชเป็นสามเณรแล้วสึกออกมานะเขาเอิ้นไอ้เสียงเนาะ แล้วก็เราก็มีความรู้ด้าน วิชาการด้านการหาสร้างมงคลอย่างตามนะ แล้วก็เลยมาหาของสร้างมาทางนี้เอาจากหลวงพระบางมานะหาของสร้างเพื่อเอาไปใช้งานหรือเอาไป สร้างที่เป็นมงคลไปใช้งานนั่นแหละ แล้วที่มากับพรรคพวกก็มาฮอดนี่ มาฮอดบ้านแสงผานี่ก็มาเห็นว่าทำเลมันเข้าทา เหมาะที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านหรืออย่างใดทีนี้เรา เสร็จภาระในการครองสร้างเราก็กลับไปบ้านหลวงพระบางคนนั้นแล้วเราก็ ส่วนหมู่ส่วนพวกพวกพี่น้องมาตั้งหมู่บ้านนี้ ทีแรกก็เอิ้นเอิ้นหมู่บ้านว่าบ้านไอ้เสียงผา เอิ้นตามชื่อผู้ตั้งนั่นน่ะ แต่ทีนี้พอมันนานเข้ามาก็เลย เปลี่ยนเพี้ยนไปเป็นบ้านแสงผาไป ประวัตินะครับแต่พุทธ
แม้ระยะเวลาจะผ่านมาแล้วกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปี ผู้คนที่นี่ยังสืบทอดวิถีชีวิตผ่านการดำเนินชีวิตที่แสนเรียบง่าย และยังมีภูมิวัฒนธรรมที่เป็นเสมือนลมหายใจของคนแสงภาอีกด้วย ไปสัมผัสกับภูมิวัฒนธรรม วิถีนางจังหัน วิถีบุญ วิถีคนแสงภาด้วยกันครับ
นางฮาบก็คือว่าหวานจังหั่นเขาเอิ้นในออกจังหั่นด้านเขาว่านางฮาบนี่ก็คือมีทีวีช่องหนึ่งที่เขามาถ่ายทำในช่วงนั้นที่ผมพาเขาทำแล้วเขาก็เลย เลยใช้คำว่านางฮาบก็คือคือไปก็ให้ฮาบไปเนาะเพราะแต่ก่อนมันไกล ทางก็ย่างย่างปะโกก็ย่างข้ามทุ่งนามาหรือย่างมาตามทางพุ่นยังแสงผาก็ย่างก็คือหาบหาบก็คือหาบของที่ไปถวายพระเป็นตามวันจังหันเขาเรียกวันจังหัน วันหรือหวานหวานก็คือรอบของแต่ละคน ของของแต่ละคุ้มเป็นหวานจังหัน สมัยก่อนก็บ่มีรถลาวยานพาหนะหยังเขาก็ใช้ไม้ขานหาบ ข้างหนึ่งอีเป็นกองข้าวที่ชาวบ้านนั่นแหละอีกข้างหนึ่งก็อีเป็น แต่กระตา อาจจะมีถ้วยแกงอาจจะมี ใบตองห่ออาหาร ต่างๆใส่อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นกองข้าว แล้วก็ แต่ละคุ้มที่ไปจังหันนี่ก็มีผู้ไปจังหันนี่ สี่ถึงห้ารายอ่ะสี่ถึงห้าราย ไทบ้านก็เอาฟักกองข้าวแล้วเสร็จแล้วก็หาบไปเอาไปทำบุญ เสร็จแล้วก็หาบกลับมาก็เอากองข้าวนั้นมาห้อยไว้นี่ของผู้ใดผู้ใดห้อยไปตามบ้านให้ ให้ไอ้เจ้าของบ้านไปเอาไปเขาก็เข้าใจกันว่าไล่ไปว่ามื้อนี้วันจังหันของไผของไผถ้าไปถึงวันพระวันพระใหญ่ก็หยุด หยุดมันจังหันก็คือไปติกบาตรรวมกัน ทำบุญตักบาตรวันพระแต่พอเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็เวียนไปโดยใช้วันจังหันนี้
เมื่อได้ยินสัญญาณระฆังที่วัด พระสงฆ์เริ่มออกบิณฑบาต พวกแม่ๆที่ทำหน้าที่นางจังหัน ก็จะเริ่มหาบตะกร้าไม้ไผ่รอบหมู่บ้าน เพื่อรับกระติบข้าวเหนียวและอาหารคาวหวาน เพื่อไปทำบุญที่วัดศรีโพชัยบ้านแสงภาครับ
หาบมาบ่แม่นยี่สิบปีแล้วติ สืบมาตั้งแต่ยาย จ้ะ จ้ะ ยายหาบมาตั้งแต่อายุสี่สิบเดี๋ยวนี้ยายอายุเจ็ดสิบแล้ว มีผักมีแกงมีปิ้งไก่มี น้ำพริก
หลังจากถึงที่วัด แม่ๆก็จะนำอาหารไปจัดแต่งในสำรับให้เรียบร้อย โดยอาหารนั้นก็มาจากที่ชาวบ้านฝากให้มาทำบุญนะครับ
ส่วนมากก็เป็นแต่ผู้หญิงไปแล้วเนาะไปจังหันนี่นะผู้ชายบ่มีเด้ เป็นแต่ผู้หญิงไปนะผู้ชายก็เป็นผู้หาอาหารหาอย่างไว้สนับสนุนไว้ หาอาหารผู้หญิงเป็นผู้เฮ็ดด้านนี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมี มอไซค์มีหนทางดีและยังประกอบบางครั้งก็หาบมาอยู่บางครั้งก็ใช้รถมา ประมาณนี้
จากนั้นก็จะใส่บาตร โดยการใส่บาตรจะใส่ข้าวเหนียวให้หมดกระติบเลยนะครับ และจะใส่ไปเรื่อยๆจนครบทุกกล่องที่ชาวบ้านได้ฝากมานะครับ
ใส่จนหมดทุกแอป ใส่ครบทุกคน
พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติ โรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะเตปิปุญญัสสะภาคิโตตัสสมาทะเตอัปปะติวาทะจิตโต
สังโฆ สังฆัง
จากนั้นแม่ๆจึงมากรวดน้ำที่ด้านล่าง ก็จะเป็นการเสร็จพิธีในการหาบส่งจังหันพระในเช้านี้ครับ
แต่ถ้าบ่มีนางหาบบ่มีจังหวัดจังหันนี่พระก็อยู่ยากคือกัน เพราะว่าบางครั้งการบิณฑบาตต่างๆบางบางครั้งก็บ่บ่เพียงพอเนาะลำบาก อ่า ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งในการทนุบำรุงพระสงฆ์ ที่จะให้จรรโลงไว้เผยแผ่พระพุทธศาสนา ถ้าบ่มีนางหาบบ่มีหยังไปซอยนี่ก็ ก็ลำบากอยู่พระสงฆ์ในวัดก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็คือมันก็มีศรัทธาหนึ่งมีวัดเนาะมีศรัทธาของโยมญาติโยมต่างๆ ก็คงอีเวียนกันถือหลักเนี่ยแล้วก็เท่าที่ผ่านมานี่มันก็ยังมี ผู้เฒ่าเสียไปแล้วก็มีลูกหลานแทน บางกลุ่มบางบ้านก็มีคนใหม่ ขึ้นมานะ ซึ่งพ่อแม่เขาบ่เคยบ่เคยเป็นนางหาบก็มีขึ้นมาก็มี แล้วก็สร้างส่วนกันแล้วก็มีความพร้อมมาด้านนี้ ไปกัน
วิถีนางจังหัน สื่อบุญคนแสงภา วัฒนธรรมการสืบทอดกันภายในครอบครัวที่ยังดำรงอยู่ ทำให้เราเห็นว่า วิถีนางจังหันนี้จะคงยังดำรงต่อไปได้อีกนานเท่านานครับ